กราบสวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับนี่หลังจาก ตั้งแต่ปีใหม่มานะครับมกราเดือนนี้กุมภาแล้วนะครับแล้วก็ปีใหม่จีนตรุษจีนนะครับไม่ได้ลงคลิปให้ สมาชิก FC ได้ชมกันอีกเลยนะครับติดภารกิจของบริษัทที่บ้านนะครับยาวเลย นะครับวันนี้นะครับเหตุการณ์คลี่คลายแล้วครับ เริ่มว่างนะครับเริ่มว่างจากงาน หลักๆนะครับแล้วก็แต่พระเครื่องเนี่ยก็ยังได้เช่าหา ซื้อขายนะครับจริงๆแล้ว เยอะนะครับในเดือนที่ผ่านมาแล้วก็เดือนกุมภานี้นะครับซื้อขายมาเยอะเลยแต่ไม่ได้มีเวลาอัดคลิปให้สมาชิกได้ชมกันเลยนะครับนี่วันนี้นะครับว่างๆก็ เลย หยิบพระที่ได้เช่าหามาในอาทิตย์ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมาให้ได้ชมกันนะครับนี่มีพระบูชา5นิ้วนะครับนี่พระบูชา5นิ้ว นี่อันนี้เคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่องค์นี้นะครับนี่พระบูชา5นิ้วนี่ อันนี้3นิ้วนะครับนี่3นิ้วจะเล็กนะครับนี่5นิ้วใหญ่ไปเริ่มเลย นี่ ดูหน้านะครับดูจากรูปแล้วกันเนาะ เป็นพระบูชานะครับนี่หน้าตัก5นิ้วหายากมากนะครับของหลวงพ่อเงินปี2515นะครับ นี่วัดหิรัญญารามนะครับชื่ออย่างเป็นทางการของวัดบางคลานนะครับคือวัดหิรัญญารามนะครับหรือวัดวังตะโกนะครับนี่แต่เราจะรู้จักกันในนามหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ยังมี นี่ หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นมือเลข8นะครับสภาพใช้สึกๆเลยสึกๆเลยนะครับอันนี้ซื้อมาก็ หลายหมื่นอยู่นะครับ 20,000 กว่าอยู่นะครับนี่ สภาพน่ารักนะครับสภาพใช้นะครับนี่น่าจะเลี่ยมสาแหลกมาข้างหลังไม่มี ปกตินะครับด้านหลังเขาจะมีคำว่าหลวงพ่อเงินนะครับด้านหลังเขาจะมีคำว่าหลวงพ่อเงินอยู่ตรงนี้ นะครับด้านหลังเขาจะมีคำว่าหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ น่าจะเลี่ยมสแลกมานะครับนี่มีโค้ดเดิมด้วยกลิ่งดังด้วยนะครับ นี่สวยๆก็เป็นแสนนะครับสวยๆวีดปีดปีดเป็นแสนนะครับนี่สภาพนี้ก็หมื่นกว่า 20,000 กว่า 30,000 กว่าแล้วแต่นะครับนี่ พระนะครับอย่างที่บอกเราจำพิมพ์ทรงได้นะครับเราจำลักษณะนะครับนี่พิมพ์ทรงขนาดนะครับรอยปาดก้นนะครับพวกนี้นะครับสึกมายังไงเราก็ เข้าใจอยู่ดีนะครับนี่พระไม่ได้มีดูยากนะครับที่ดูยากคือดูไม่เป็นนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ความคมนะครับนี่ขนาดใช้มานะครับสึกๆเลื่อมๆพรุนๆพวกนี้นะครับก็ดูแท้ได้ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ จุดตายเห็นไหมฮะขีดปิ้นทับแบบนี้คือจุดตายเลยนะครับ นี่ โค้ดอยู่ไหนนี่ดูโค้ดนะครับ พระ2515นะครับมีทั้งมีโค้ดไม่มีโค้ดนะครับ นี่เล่นหาเช่าหานะครับคล้ายๆกันมีโค้ดนะครับก็จะดีกว่าหน่อย นี่พระเอกของอาทิตย์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ไข่ปลานะครับปี2515เหมือนกันนะครับ อันนี้สภาพนี้นะครับหลายๆหมื่นจนถึงแสนต้นๆนะครับสวยกว่านี้นะครับ140,000 150,000นะครับ นี่อันนี้ก็จะดำๆนิดนึงนะครับนี่สภาพ ก็ถือว่าแชมป์นะครับ ถ้าส่งประกวดชั่วโมงนี้นะครับก็หาตัวจับยากเหมือนกันสภาพนี้นะครับ เพราะว่าสวยๆนะครับไม่ค่อยมีใครแกะส่งประกวดกันแล้ว นี่อันนี้ผมได้มาผมก็ เลี่ยมจับขอบไปเลยนะครับ นี่เห็นความคมไหมฮะ พวกนี้นะครับ เราสามารถนี่ดูได้เลย นี่พวกนี้ ใช้แยกแยะเก๊แท้ได้เลยนะครับ นี่จุดตายคือรอยตัดด้านขวานี่นะครับ นี่อันนี้คือจุดตายเลยอยู่ขวามือ นะครับผมทำคลิปสอนไว้ก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิปจอบใหญ่อย่างเดียวเลยอันนี้เหมือนมาทบทวนกันนะครับ นี่อยู่ด้านขวานะครับด้านล่างๆนี้นะครับจำบาร์โค้ดตัวนี้ไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับแคปเก็บไว้ดูได้เลยนะครับ รอยตัดมีแบบนี้แบบเดียวนะครับรอยตัดต้องเป็นแบบนี้แบบเดียวเท่านั้นนะครับมีแบบนี้รับเงินแสนนะครับมีแบบนี้รับเงินแสนได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ ความคมนะครับนี่ ต่อมาเป็นเหรียญ ขวัญถุงนะครับทั้งกระไหลเงินแล้วก็กระไหลทอง นี่ แบบนี้นะครับหลายๆหมื่นนะครับเหรียญไปเปื่อยหลายๆหมื่นนะครับ นี่ขวัญถุงผมทำไว้หลายครั้งแล้วนะครับไปไล่ๆดูในคลิปเก่าๆผมได้เหมือนมา รีวิวเหมือนมา ทบทวนนะครับอีกครั้งหนึ่งนี่พวกนี้ นี่ความคมนี่ครับพวกนี้ไปดูจากคลิปเก่าๆได้เลยนะครับนี่จุดตายอยู่ตรงท้อถุงมีขีดเห็นไหมฮะเห็นขีดพื้นที่พื้นเหรียญไหมครับอยู่ที่ท้อถุง เป็น ไม่ชัดไม่ชัด นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มีทั้งกระไหล่เงินและกระไหล่ทองนะครับนี่เห็นไหมครับที่ถอถุง จุดตายเลยนะครับจุดตายเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับรับเงินหมื่นนะครับขอบนะครับเขาจะเก็บ ขอบเขาจะเก็บลูกผ้าเก็บตะไบเรียบๆนะครับขอบเขาจะไม่มีร่องเหลือร่องรอยรอยตัดไว้นะครับนี่ ไม่ว่าจะกระไหลเงินหรือกระไหลทองนะครับใครสวยใครแพงนะครับไม่ใช่ว่ากระไหลเงินจะถูกกว่ากระไหลทองจะแพงกว่าแต่ถ้าสวยสวยปี๊ดเท่ากันราคาเท่ากันเลยนะครับนี่ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้ใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม ทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ส่งรูปชัดๆถ้าเป็นรูปหล่อนะครับนี่อย่าลืมถ่ายรูปก้นส่งมาด้วยถ้าเป็นรูปหล่อนะครับนี่ด้านข้างแบบนี้ด้านข้างแบบนี้ ถ่ายส่งชัดๆมานะครับนี่รับซื้อรับเช่าถึงบ้านนะครับถ้าเป็นเหรียญนะครับนี่พยายามถ่ายให้แบบนี้นะครับนี่ด้านหลังก็ถ่ายให้เห็นแบบนี้นี่หูเจาะก็สำคัญนะครับนี่หูเจาะจะเป็น เจาะลีรีนะครับไม่ได้เจาะกลมนะครับนี่แบบนี้ นะครับแล้วก็อย่าลืมถ่ายขอบให้ด้วยนะครับนี่ถ่ายขอบชัดๆแบบนี้นะครับรับเงินแสนนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอกาสข้างหน้าได้พระอะไรมา เดี๋ยวผมจะมา รีวิว พร้อมทั้งบอกราคาตำหนิจุดตายต่างๆนะครับที่เล่นกันณวันนี้นะครับที่เล่นหากันสากลนิยมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กด แชร์ให้ด้วยนะครับผมมีพระแบบนี้ผมทิ้งไลน์ไว้นะครับที่รายละเอียดข้างล่างนะครับ description นะครับ นี่เจอแบบนี้นะครับเจอแบบนี้นะครับส่งไลน์มาได้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ